สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับ Saosurin papearn ในตามแดดเช่นเคยนะคะมื้อนี้พามากินอย่างนี้นะคะ มีหยังมาอ้างอีกแล้วนะคะ มาเบิ่งค่ะนะคะ กินอาหารจานเดียวนะคะ ผัดหน่อไม้นะคะ ใส่ใบ กะเพราแห้งนะคะ ใส่เห็ดน้ำเด้อนะคะ ผัดใส่หมูนะคะ ไข่ดาวนะคะพ่อแม่พี่น้องตาแซ่บบ่ล่ะนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ สุดจะบรรยาย <laughs> ฝนตกลูกเห็บนะคะ อากาศกลับมาหนาวเย็นนะคะ งึดอีหลีนะคะ กลัวอยู่อย่างเดียวแหละ กลัวพวกแบบว่าผลไม้ไม่ติดผลนะคะ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ไม่ติดนะคะ คือแบบ พอต้นไม้นะคะกำลังออกดอกออกผลนะคะ ก็คือลูกเห็บมาลงหิมะมาลงเนี่ยนะคะ คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงไหม มันก็เลยทำให้ไม่มีผลไม้นะคะ ในแถบนี้นะคะ ปีที่แล้ว น่ากินไหมล่ะนะคะ มีนะคะ ผัดใส่พริกหยวกนะคะ ผัดพริกแกงค่ะนะคะ น่าทานไหมนะคะ อาหารจานเดียวนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ <laughs> แต่อร่อย <laughs> มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวมากินนำกันนะคะ รสชาติใครรสชาติมันนะคะ แต่ว่ามีผงนัวนะคะ กับรสดีใส่จังได๋ก็แซ่บ ผัดใส่เห็ดนะคะ นานๆกินทีรู้สึก ว่ามันอร่อย <laughs> หน่อไม้ส้มเด้อค่ะเนี่ย สมัยตะกี้นะ อันอยู่ไทย จะมีหมู่เป็นคนโคราชหลาย เขาเจ้ามักผัดหน่อไม้ส้มใส่เนื้อให้กิน ปุ๋ยก็จะกินแต่หน่อไม้ เขาคือกินเนื้อ <laughs> ได้พริกแกงแดงนะคะ มาผัด แล้วก็นี่ ตับแบบว่าพริกสเปน พริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปด้วย ยั่วน้ำลาย ไข่ดาว ไข่ดาวนี้ก็เป็นไข่ไก่บ้าน ที่เพื่อนให้มา ทำต้มซุปไว้ให้สามีนะคะ ปุ๋ยสิกินผัดหน่อไม้ส้มเลยต้องแบบว่ามาผัดกินก่อน เดี๋ยวกินมันจะเหม็น <laughs> เหม็นทั้งหน่อไม้ส้มนะคะ เหม็นทั้งซอส อีหลีค่ะนะคะ แฟนปุ๋ยเพิ่นบ่ค่อยมักนะคะ กลิ่นอาหารไทยที่แบบว่ารสชาติที่แบบว่ามันมีกลิ่นฉุนน่ะ โดยเฉพาะพวกปลาแดกจังซี้ กะปินะคะ แล้วก็หน่อไม้ ไม่รู้ว่าครอบครัวไหนเป็นบ้างนะคะ โอ้ย ทำไม่ได้ตำน้ำพริกกะปินะ ถ้าเรากินไม่หมด ปกติปุ้ยจะตำแบบว่าพ่อที่แบบว่าเฮากินได้นะคะ กินหมดพอดี บางเทื่อมันเหลือน้อยนึงเนาะ ก็เสียดายเก็บไว้จงไว้เนาะ พอเพิ่นเข้ามา เปิดประตูเข้ามากิน เพิ่นถามเลยอีหยังตาย <laughs> เพิ่นแนมหานะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบให้เรากินรสจัดจ้านนะคะ ยามสิกินปุ้ยก็มักแอบกินนี่แหละ ดนๆกิน นานๆสินึกอยากกินนะคะ โอ้ย ปุ๋ยเห็นเพื่อนนะคะ ในเฟซบุ๊กปุ๋ยบางคนน่ะหนักกว่าปุ๋ยอีก <laughs> อย่างปุ๋ยนี่ทำกินในบ้านได้นะคะ ถ้าสามีไม่อยู่ หรือถ้าสามีอยู่ก็ไล่ขึ้นข้างบนเลยนะคะ บางคนเนี่ยคือแบบ แฟนให้ไปเฮ็ดอยู่ริมระเบียง ไปเฮ็ดนอกข้างนอกพุ้นละนะคะ ให้กลิ่นมันอยู่ข้างนอก คือแบบต้องเข้าใจว่านะคะ อาหารบ้านเราน่ะ อย่างเช่นเวลาเราผัดพริกแกง ผัดโน่นนี่นั่นนะคะ กลิ่นมันฉุนจริงนะคะ แล้วฝรั่งเขาไม่กินเผ็ดน่ะ พอเขาไม่ได้กินน่ะ คือเขาสิไอจามเราจามอยู่หั่นละ จะว่าแต่เขาจามเลยนะคะ เฮาเองก็จาม ถ้าเฮาบ่ปิดดัง โดยเฉพาะเวลาที่เราคั่วพริกนะ สุดจะบรรยาย ถ้าคั่วพริกเนี่ยแบบว่า ต้องฮู้เวลาสามีกลับบ้านดีๆนะคะ <laughs> เพราะว่ามันฉุนจริงๆ กินปลาทูนะคะ ทอดปลาทูก็แรง อย่าว่าล่ะ อยู่ปุ๋ยน่ะบ่มีอันปลาทูเฮ็ดกินดอกนะคะ ถ้าเราจะกินแบบว่าปลาทูเหมือนบ้านเรา เราก็ซื้อปลาทะเลมาแล้วก็มานึ่งเอง หมักเกลือแล้วก็นึ่ง พูดถึงปลาทูนะคะ ปุ๋ยทำทีนึงก็แบบว่ากินได้ทั้งปีแหละ ตอนนี้หมดสต็อกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะลูกชิ้นหรือว่าปลาทูนะคะ จะสังเกตได้ว่าปุ๋ยบ่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยช่วงนี้ ลูกชิ้นปุ๋ยหมด <laughs> ปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้เลิกเฮ็ด เรียกว่าแต่ลูกชิ้นหมดเด้อ ข้าวสารปุ๋ยก็หมดแล้วเด้อบัดนี้ น่าจะหุงได้อีกรอบหนึ่ง เหลือประมาณ2แก้ว คือแบบปุ๋ยเป็นคนติดกินข้าวหอมมะลินะคะ คือข้าวเหนียวปุ๋ยก็กินได้นะคะ แต่ว่านานๆกินที ยามนึกอยาก นึกอยากดนนั่นแหละ ก็คือว่ามันหมดแต่ดนแล้วเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้นึ่งกินจักเทื่ออยู่นะคะ ยังบ่ทันได้ซื้อ อยู่ร้านจีนนะคะ ในเมืองอ่ะ มันมีแต่แบบว่า ถุงละ1กิโลมั้ง มันบ่มีถุงแบบว่าหลายกิโลไหม โอ้ บ่แม่น1กิโล มันน่าจะถุงละ ใช่ ถุงละ1กิโลแหละ คือจำผิดบางพื้นที่น่ะ มันจะมีถุงแบบถุงข้าวสาร5กิโลนะคะ มีแต่มาม่าอะไรหลายๆ มาม่าคือเพื่อนยามยากได้ดีที่สุด ทำกินไวกินง่ายนะคะ ต้มใส่กุ้งหมึกใส่หมูแป๊บเดียวหาผักใส่เรียบร้อย ปรุงใส่พริก ผงน้ำปลา น้ำส้มสายชูก็เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ อาหารการกินเราก็ดัดแปลงทำกินเอา มื้อนี้เข้าสวนไปก็กะว่าสิไปปลูกอันข้าวโพดข้าวเหนียว ฝนมาตกห่ำและปลูกได้แต่หมากแลดิด เก็บหมากแลดิดมากอะกะว่าสิเฮ็ดส้มดองนะคะ ผักเสียน ส้มผักเสียนดอง <laughs> ทำได้หลากหลายนะ ถ้าใครแบบว่าปลูกแรดิชเยอะๆก็ลองเอามาดองนะคะ เป็นแบบว่า แบบเปรี้ยวหวานอะ ดองเหมือนผักกาดเขียว ให้มันออกอมเปรี้ยวอมหวาน ใช้สูตรเดียวกันกับการดองกระเทียมนั่นละ เมล็ดพันธุ์แรดิชนะคะ ก็ แบบว่าปีที่แล้วมา ร้านที่ปุ้ยซื้อนะ มันจะมีพันธุ์หลากสี แล้วก็ ปุ้ยรู้สึกว่าซื้อในราคาเนี้ย มันแบบว่า 1 ยูโรจุด35หรือไงแหละ 1 ยูโรจุด35หรือ45เนี่ยละนะคะ เม็ดมันยังว่ามันได้หลาย แต่อันที่ปุ้ยเพิ่งซื้อมาเนี่ยไปปลูกมามื้อนี้นะ มีเม็ดอยู่นิดเดียวนะคะ ปุ้ยมักอันนั้นมากกว่า แต่ว่าปีนี้ปุ้ยยังไม่ทันเห็นเขาเอาลงเลยนะคะ หรือว่าเขาไม่สต็อกของแล้วหรือเปล่า ปุ้ยก็บ่ฮู้นะ เพราะว่าปุ้ยไปไม่เคยเจอเลย อันนี้ปุ้ยไปได้มาจากต่างร้านนะคะ กะว่าปีนี้อย่าแบบว่าหน้าร้อนมาปุ๊บคือจะหว่านเลย หว่านเก็บเมล็ดพันธุ์นะ <laughs> ขนาดเมล็ดพันธุ์ปีที่แล้วนะ เราเก็บไม่หมด มันติดตามต้นนะ มันยังขึ้นนะ อุตส่าห์ว่าไปเฮ็ด อันปุ๋ยหมักนะ เอาพืชผักนะคะ เศษหญ้าเศษอะไรไปหมักถมไว้ตรงนั้นน่ะ หมากแรดิชมาขึ้นเต็มอยู่ ก็ฝนมันเพิ่งลงน่ะ ประมาณ3อาทิตย์ติดกันแล้วนะคะ หมากแรดิชขึ้นน่ะ ได้กินเซยเห็นบอก บอกแล้วว่ามันปลูกง่ายอยู่นะคะ มาเด้อผู้ใดมาทัน มาแล้วก็มาทักทายกันนะคะ มากินข้าวนำกัน กินเป็นหมู่กันนะคะ จะได้มีหมู่ <laughs> เว้านัวหัวม่วนคือเก่าล่ะ วันนี้เรากินแบบว่าผัดอันหน่อไม้กินแล้วก็นึกถึงอันสามีมักจ่มเนาะ ว่ากินอาหารกินหน่อไม้มันแรงจริงๆนะหน่อไม้ดอง ถ้าหน่อไม้สดบ่เป็นหยัง เพิ่นก็กินได้นำ อยากกินอยู่นะคะหน่อไม้สด คือเห็นหลากหลายประเทศนะเขามีอันต้นไผ่แล้วก็มีหน่อไม้ปง แต่ว่าในเขตโซนที่ปุยอยู่ปุยบ่เห็น แต่ว่าสมัยก่อนมันมีนะ คือเขาน่าจะแบบว่า ถางทิ้งนั่นล่ะ จะสั่งข้ามแดนมานะคะ ก็กลัวโดนกักอีกนะคะ ถามบรรดาเพื่อนฝูงที่เขาแบบว่าสั่งของนำเข้ามาประจำ เขาก็บอกว่าช่วงนี้เขาก็ไม่สั่งเพราะว่า เขาโดนกัก แล้วแบบว่าภาษีมันเยอะ คนขายของออนไลน์ก็จะลำบาก จากปกติแบบที่แบบว่า สามารถส่งแบบว่า ไปประเทศอื่นๆได้อย่างเงี้ย มันก็ส่งได้แต่ว่ามันจะคุ้มไหมล่ะนะคะ มันเสียภาษีหลาย ต่อให้เราแบบว่ามีตราแบบว่า เป็นการค้าออนไลน์ก็ตามนะคะ โดนกักหมดแหละ เขาตรวจละเอียด ช่วงนี้ของกอบของหยังก็หลาย ไหนจะเรื่องพวกแบบพวกผลิตภัณฑ์นะ อาหารเสริม ข่าว ซุมื้อเลย แล้วมันมีอันหนึ่งเนาะ <laughs> อันรสดีปลอม <laughs> ไปพ้อข่าวตัวนี้นะ ไปเห็นใน YouTube มีใครเคยเจอไหมคะ รสดีปลอม คือแบบอัน ของจริงน่ะ มันสิเข้มข้น ของปลอมมันบ่ค่อยเข้มข้น มันคนละสีเลย ไปเห็นเขาเทให้เบิ่งอะ เอามาออกคลิป ปุ๋ยก็ได้รสดีจากพี่สาวสุดสวยนั่นแหละนะคะ ที่แบบว่า เมตตาส่งมาให้ <laughs> อันเพิ่นส่งรสหมูกับรสไก่มาให้เนาะ ค่ะป้าก็แบบว่า กินได้ตลอดทั้งปีนี้แหละนะคะ เพราะปุ๋ยนี่แบบว่านานๆที่เฮ็ดกินเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยเปลือง เรื่องอาหารการกินอยู่ต่างแดนนะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบมีค่ามากนะคะ เว้าอีหลีเลยเนี่ย มันหากินยาก อันคนที่เขาอยู่ในแหล่งที่แบบว่าเขามีทุกอย่างขายนะคะ ไม่ว่าจะพวกแบบ อันของแห้งผักสดอะไรเงี้ยนะคะ มันง่ายมันสะดวกมันก็ดีไปนะคะ แต่อย่างเรานี่แบบว่าโอ้ลำบากอีหลีค่ะนะคะ นี่แหละนะคะ การมาต่างประเทศนะคะ คิดว่าจะมาหาเอาดาบหน้า เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ คือเราขาดอะไร คือเราสั่งในออนไลน์ปุ๊บมันก็มาได้ มันก็มาฮอด หรือว่าสั่งให้ทางบ้านส่งมาให้ก็ได้ โอ้ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ อีหยังอีหยังมันก็ยากขึ้นนะคะ คนส่งก็เสีย คนรับก็เสีย บางอย่างเขาก็บ่ให้นำเข้าอีก จากที่แบบอย่างสเปนนี่ ทุกครั้งสมัยก่อนเวลาที่แบบว่าบินมานะคะ คือเราจะสามารถเอาพวกพริกสดพวกผักอะไรอย่างนี้นะคะ เอาใส่กระเป๋าโหลดมาได้ ใส่ใต้ท้องเครื่อง ดีไม่ดีในอนาคตนะคะ เดี๋ยวก็จะไม่สามารถเอาพวกพืชผักมาได้ <laughs> อันนี้คาดเดานะคะ เห็นเพื่อนไปเมืองไทยกลับมาก็เห็นพากันเอามาได้กันทุกคนอยู่นะคะ ประเทศที่เขาเอามาได้ แต่บางประเทศมันก็เอามาไม่ได้นะ กินหมดเซยอีหลีแล้ว เบิ่ง เหลือแต่หน่อไม้ อยากกินหยังอยากกินตระกูลแมงอะไรเนี่ย ชีวิตขาดแมงมาเกือบจะ1 ปี 6 เดือนแล้วมั้ง <laughs> พออยู่เมืองไทยน่ะ อุ้ยทอดแมงกินเกือบซุมื้อล่ะนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนี่สองเทื่อไปด้วยซ้ำ มันอยากดอกแด่เด้ นี่กะว่ากลับบ้านนะ สิตากแดดเนี่ย อีหยังก็แล้วแต่ สิตากแดดมาก ก็มันนี่นะคะ โหระพา แมงลัก ใบกะเพราตากแห้งมาก็มาใช้แก้ขัดหน้าหนาว หน้าที่ปลูกยังไม่ได้เนี่ย โอ้ย อากาศหนาวค่ะ ดูนะคะ จากที่ตอนแรกแบบว่าเปลี่ยนแบบว่ากะว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วไหมนะคะ อุตส่าห์แบบรื้อที่นงที่นอนนะคะ เอาผ้าปูออก ใช้แบบว่าสำหรับหน้าร้อน แม้มาหนาวขึ้นอีก โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ วิอิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังนะคะ มีเวลาว่าง เฮาก็สิมาเม้าท์มอยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ